สวัสดีครับวันนี้ก็เรามารังสรรค์เมนูนะครับผม มีผัดหมี่ กับตำมะกุงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เชฟมาร์ตินมาจากแคเมรูนนี่ครับผมโชว์ฝีมือการสับมะกุ้งหน่อย นี่ครับผมเป็นไก่วิงแซบ อร่อย ส่วนนี้ก็มิสเตอร์เจียร์ ป่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาน้ำมันมาลงกระทะกันครับ เราจะทำการมันลงไปเลย นี่ก็ ใส่แบบ ประมาณนี้ครับไม่ใช่น้ำมันเราน้ำมันฟรีครับผม
មានជា
รอให้น้ำมันเดือดๆก็ จะเอาไก่ใส่ทอดเลยแล้วครับ โครงไก่2โครงนะครับ48 บาท เมื่อกี้ให้พี่ชินของเรา ดุนจีไปรษณีย์จ๋าไปซื้อที่สหกรณ์กลางหมู่บ้านครับ กินได้หมดก็ไปฝากร้านค้าขายต่อครับ น้ำมันเดือดแล้วก็เอาไก่ลงเลย ส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะครับแป้งโกกิกับซอสฝาเขียว
เย็นดอกเย็น
สุกแล้วครับ
โอ้เจ๊งบ้างด่าเจ๊ง
ช่ำๆเลย สีเหลือง นี่
เอออยู่ต่อไปจ้ะ
ต่อไปนี้เราก็จะมา ผัดหมี่นะครับผมผัดหมี่สูตรโบราณ เครื่องก็จะมี นี่จะเป็นหมี่เล็ก ใส่เลยจริงๆ เครื่องเราไม่มีอะไรมากมายครับ พริกแห้งครับผมตามสภาพ กระเทียม น้ำเปล่า ใส่ผงนัว ก็น้ำปลาครับผม เสร็จเรียบร้อยผัดหมี่ของเราครับผัดหมี่บ้านๆครับผม มาครับผัดหมี่ ส้มตำ ไก่ทอด แซ่บเวอร์อร่อยมากมายมหาศาล นั่นน่ะ ไปแต่แล้วเมียนไหม ใบบุญเรียนอ่ะ หาซื้อข้าวเหนียวไม่มีสองสามร้านไม่มีเลย
ข้าวเจ้าเทียนเลยนะ
ข้าวเจ้า
เอาชิ้นนี้ข้าวเจ้ามั้ง มาเวปีมาเวหน่อยก็ได้ อร่อยมากมากมายครับผม
ยัง
มาชุนกินข้าวชุน ไอ้ข้าวกูคนได้หกอ่ะ ก็ระเบียบอ่ะ
พูด
เออ
อ๋อ
ที่ตรงนี้ นี่ทอนเป็นมวยนี้มาดูจริง
มันนี่พ้องจัง
ก็ตัว
มาจังอยู่
ๆนี่ตรงกลองจ้ะนะ ตรงกลองเลยตีเลย
ส้มตำผัดหมี่ไก่ทอดอยู่บ้านพีตานี สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันสวัสดีครับ